ครับ สวัสดีครับ โรงเรียนกุยชาโอภาสนะครับ ผมอาจารย์โอ๊คนะครับ 0819873348 นะครับ เรื่องต่อไปของนักเรียนชั้นมัธยมปลายนะฮะ ก็คือเรื่องของจำนวนจริงนะฮะ โดยการแยกตัวประกอบโดยทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ อันนี้เด็กก็จะงงกันเยอะนะฮะ ดูกำลังการทำกำลังสองสมบูรณ์นะฮะ ดูโจทย์นะ x กำลังสองลบ x ลบ2หนูก็ คอมมา x กำลังสองลบ 6x ไว้ก่อน นะฮะวงเล็บไว้ก่อน ลบ2เราก็ย้ายมาไว้ข้างหลัง นะฮะค่อยๆตามอาจารย์มานะครับ นี้6เกิดจากอะไรฮะสูตรมันคือหน้ากำลังสองลบ2 2นี่มันต้องมีอยู่แล้วจำไว้มีอยู่แล้วนะฮะมีคงตัวอยู่แล้ว2 6ก็คือ2คูณ3ใช่ไหมฮะ หนูคูณ3ในวงเล็บหนูคูณ3แล้วก็ x 3ในวงเล็บก็ต้องบวก3กำลังสอง แล้วก็ต้องลบ3กำลังสองนะครับนี่คือการทำกำลังสองสมบูรณ์ ทีนี้หนูดูจากสูตรนะฮะ x กำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะยุบมาเป็น x กำลังสองลบ 6x บวก9แล้วก็ยุบออกมาเป็นนี้ก็คือเราดึงตัวหน้ามาลบ3แล้วทั้งหมดยกกำลัง2ลบ2ลบ9เป็นลบ11นะครับเพราะเราก็ทำเป็นผลต่างกำลังสองนะฮะผลต่างกำลังสองหนูก็ได้เป็น x ลบ3ทั้งหมดกำลังสองลบ11ถอดรูทไม่ได้ก็ต้องติดรูทไว้ ถูกไหมฮะนี่คือผลต่างกำลังสองเมื่อเข้าผลต่างกำลังสองปุ๊บมันจะได้ลบตัวหนึ่ง x ลบ3ลบรูท11ตัวหนึ่งคูณกับ x ลบ3บวกรูท11นะครับอันนี้คือผลต่างกำลังสองนะฮะทีนี้มาดูตัวอย่างที่2นะครับ x กำลังสองบวก x ลบ1 x กำลังสองบวก x หนูก็วงเล็บไว้ลบ1หนูก็กระเถิบออกไป ทีนี้หนูสังเกตนะฮะ x กำลังสองบวก2หน้าหลัง1เนี่ย เราต้องทำให้มันเป็นส่วน2ซะเพราะว่าตัดแล้วมันจะได้1ตัวเดิม นะแต่เขาไม่นิยมเขียน1ไว้นะ พอตัดปุ๊บมันจะได้1ตัวเดิมก็เป็น2คูณ1ส่วน 2x 1ส่วน2อยู่ในวงเล็บก็ต้องมาบวก1ส่วน2ยกกำลัง2ลบ1ส่วน2ยกกำลัง2นะครับทีนี้หนูก็ดึงเข้าสูตรหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลัง2ก็กลายเป็นหน้าคือ x หลังก็คือ1ส่วน2และทั้งหมดยกกำลัง2 1ส่วน2ยกกำลัง2ก็ได้1ส่วน4ลบ1ลบ1ส่วน4ก็ได้ลบ5ส่วน4ตามทันนะครับงงไหมฮะ งงไหมว่าลบ5ส่วน4มาจากไหนก็เอา2ตัวนี้มาบวกลบเศษส่วนกันมาลบเศษส่วนกัน นะทำเป็นนะลบเศษส่วน x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ5ส่วน4ลบ5ลบ5ส่วน4ตัว หนูใส่รูทอย่างนี้ ถูกไหมฮะ5ถอดรูทไม่ได้4ถอดได้ทั้งหมดก็มายกกำลัง2อันนี้ เป็นรูปนี้ออกมานะฮะก็จะได้เป็น x บวก1 2ลบรูท5ส่วน2อันหนึ่ง x บวก2บวกรูท5ส่วน2อันหนึ่งนะครับตามทันนะครับโอเคนะครับ